คือเฮานี่ข้างนอกนี่ก็ห้องเต็มเลยค่ะพ่อกับแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือเอาเข้ามาไว้นำกันบ่ได้คือจิกจ้าแต่เฉพาะ ไก่งวงใหญ่นี่ก็จิกกันอยู่แล้วเทเต็มไปค่ะอันนี้คือสำรองไว้ให้คือเข้าบ้านทิมค่ะ อันแล้วก็อันนี้ไว้สำหรับลูกน้อยเพิ่น อันนี้ต้องจับตัวไปนิดนึงนี่พ่อแม่พันธุ์นี่ ตอนแรกก็อยู่ข้างในนำกันค่ะแต่ว่า มันจิก คือพอเขาได้ไก่น้อยแล้วเขาต้องเอาตัวใหญ่ออกเพราะมันสิจิกเด็กน้อยตายไก่น้อยตายค่ะ เฉพาะอยู่นำกันก็จิกกันอยู่แล้วไก่ใหญ่นะคะคือ อันนี้เขาก็ต้อง เอาไว้นำแม่นะคะเอาไว้นำแม่สักประมาณอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์พอแข็งแรงแล้วเขาก็เอาต้องแยกแม่อีกเพราะว่าแม่ก็สิบ่สนใจลูกนะคะก็สิจิกลูกคือกันเพราะว่าไก่งวงสิเป็นสัตว์ประเภทที่บ่ค่อยดูแลลูกค่ะถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือบ่สนใจมีแต่สิจิกกัน อันนี้ก็เป็น หนูซื้อมันนี่มาเลี้ยงเนี่ยโดนแล้วเด้อค่ะแต่ว่า เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้โต ที่ได้ออกบ่อมาเป็นลูกจังซี่ ก็ค่อนข้างที่ดีใจและตื่นเต้นอยู่เพราะว่า สะอ่อนคือกันค่ะเพราะว่าก็หัวแต่เคยเห็นไก่งวงน้อย
แม่แม่ นะ
เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะไก่งวงห่านก็แพงค่ะ ไก่ดำนี่อันที่พ่อเพิ่ง ซื้อมาให้นี่ก็แพงทางแพงคักค่ะ กับสิพยายามดูแลให้ได้แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ค่ะเพราะว่ามันกินง่ายไก่งวงก็คือกินห้ำ กินผักค่ะ คันสองอย่างนี้บ่ขาดนี่ก็คือไก่แข็งแรงค่ะแล้วเขาก็พยายามซื้อยาฆ่าพยาธิมาหยอดใส่น้ำให้ อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆค่ะหลายค่ะอีหลีค่ะ12ตัว ไข่16หน่วยแต่ว่าได้ลูก12ตัวนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่ค่ะได้เกือบครบ เพราะว่าอีกสองตัวที่จริงฝากห่าน3เนาะที่นี่ห่านบ่ให้ได้หน่วยหนึ่งอีก2หน่วยอ่ะ ออกจากไข่มาแล้วก็ตายแม่จ้า มันนี้ก็เลยได้12ตัว
แม่ขา
อีกหน่วยหนึ่งมันเป็นไข่เขาเอิ้นไข่หยังไข่ห่างๆแม่จ้าหมอบเราก็บ่ได้ดอกเพราะว่า มันมีแต่เน่าค่ะ อันใดคะพี่จัด
เพราะว่าไก่น้อยอันใหญ่ขึ้นมามันก็สิเป็นคือไก่งวงเลย
ก็เป็นคือไก่งวงแล้วลูกมันเป็นลูกไก่งวงมันไม่ได้เป็นลูกไก่บ้าน อันนี้อ่ะพาลูกกินอ่ะ
ตอนน้อยๆมันคือจั่งลูกไก่บ้าน
พาลูกกินนะสงสัยสิได้ไปซื้อผักมาให้ไปเอาไปที่นี่ อันนี้ พุ่นนะคะอันนี้ข้างนอกเป็นอย่างอีกอยู่พุ่นก็ได้ อันนี้นี่ค่ะคอกเพิ่นสิอยู่จังซี่ คือที่จริงไก่ใหญ่ก็อยู่นำ จัดตอดมา โอ้ไก่ก็ตอดแต่หมาน้อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สิปิดคอกไว้เนาะค่ะนี่คอกเพิ่น อันนี้หนูเฮ็ดคอกให้สำหรับไก่งวง อันนี้ก็คือ พ่อแม่พันธุ์ค่ะ อยู่ข้างนอก เก่งแท้ดิค่ะนี่ จิกไก่บ้าน ตอดไก่บ้าน มีซื้อบัสโตดิค่ะ นี่ตัวนี้ซื้อกาแฟค่ะ ตัวนี้ซื้อกีบบัว ตัวนั้นโกโก้ค่ะพรซื้อบักผู้ให้ค่ะถ้ายามมันบ่เปลี่ยนสีเป็นผู้ให้ก็มูค่ะ ตัวที่อันหมอบไข่หมอบลูกอยู่นั่นคือใบปอจ้า ตั้งซื้อให้เมอสุแนว อันนี้คอกไก่ดำเนาะค่ะ นะคะ แม่มันเห็นบ่ค่ะ อยากให้เบิ่งใกล้ๆอยู่ ดำฮอดหน่วยตาดำเมื่อสุอยางค่ะ ตัวหนึ่งลูกสามตัวหนึ่งลูกสี่ค่ะ เป็นอย่างอีกครับ
ได้เข้าไปตอนในกรงเลยครับผม
อยู่นี่ครับ อันนี้น้องลังถือไก่บ้านตอดซูมือ
หัวแตกเลย
หัวแตกเลือดย่อย สองสหายนี่จังขี่มึนค่ะ อันนี้แล้ว
ได้เข้าไปต่อในกรงเลยอะ
นี่ค่ะ พยานฮอดไก่ค่ะสองสหายนี่คุณไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้ก็พ่อเพิ่งเอามาให้ช่วงปีใหม่ค่ะ เดือนนิดๆยังไม่ได้พอ 2 เดือน
เดี๋ยวก็ถึงแดงกัด
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห่านอยู่ข้างนอกต่อนะคะเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ